สำหรับท่านที่เดินทางมาที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจุดแรกในการสักการะนะครับ ก็คือองค์พระศิวลีใหญ่นะครับ ซึ่งจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับของวิหารพระศิวลีนะครับ จะมีน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งว่ากันว่าถ้าใครนะครับบูชาองค์พระศิวลีใหญ่วัดใหม่สุประดิษฐารามด้วยน้ำผึ้งก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีศิษยานุศิษย์นะครับที่เดินทางมาที่วัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ ได้นำน้ำผึ้งนะครับมาถวายพระศิวลีตลอดเวลา นั่นก็หมายความว่าเขาเหล่านั้นนะครับได้ประสบความสำเร็จกับพรที่ขอกับองค์พระศิวลีใหญ่นะครับ วัดใหม่สุประดิษฐาราม จุดที่2ครับบนพระวิหารนี้ก็จะมีในส่วนของนะฮะรูปหล่อบูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสนะครับหลวงปู่เป้าหลวงปู่ผูกหลวงปู่ทิ้งนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมปิดทองนะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับ วิหารพระศิวลีใหญ่ วัดใหม่สุประดิษฐาราม นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม